ยังไงเดี๋ยวเรานี่ครับคลังพลาซ่าอยู่นี้เดี๋ยวเราจะไปสะพายเรนนี่นะครับ หรือว่าจะสะพายกว่าคือเรนนี่ไม่อยู่แต่ยังไงก็จะไปไหว้คุณพ่อนะครับ
เรียนจีบเนี่ย
อ่ะเราจอดเข้าไปครับ
ตรงไหนจุฬาอ๋อ
อ่าเราไปสะพายเลนดูหน่อยครับป่ะแก
ระวังกลวยมีกลวย
อืม อืม ถ้าไม่อยู่ก็สะพายกลับนะครับ อ่า พ่อสวัสดีครับ Falling Rain อยู่ไหม เรนนี่ไปไหนฮะ ห้องน้ำใช่ไหมพ่อ ถึงว่าโทรไปไม่รับ <laughs> อ๋อ โอ้ไว้กว่า <laughs> ชินแล้วเอ้ย
ร้อนร้อนร้อน
เอาอย่างเออเป็นรถคันที่สามและจังหวัดที่สาม แล้วก็โอ้โหสามวันสามคืนสามรถสามทุกอย่างเลยครับ
เออ
เดี๋ยวคันที่สี่กำลังใกล้ๆแล้วครับ
แล้วแม่ก็ไม่ให้เข้าบ้าน
สะพ้ายเก่าเอ้ยสะพ้ายสะพ้ายกว่าครับ เสาเนี่ยแหละ น้องเรนพาทัวร์เอ้า
ออกมา
ครับอันนี้
หลังรถ
เรนนี่พาทัวร์นะครับเรนนี่ on tour ได้เลยเขาออกแล้ว โอ้โห นี่มากับใครเรน เรนมากับใครครับ
จอดตรงนี้เลยเหรอ พกดวงมาด้วย
นี่ไง เป็นไงล่ะ เออ คิวเล็กน้อยนะครับ ต่อคิวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าอันนี้อร่อย เราก็ต้องเกี่ยวไหมแบ่งกระเป๋า ไม่เอาเออเก๋ติดฟันเนาะอืม แกนะครับ
เอ
อ่าอันนี้พริกเกลือของน้องเลนะครับ
อ๋อ เออ
มา โอเคครับ
เราก็ชิมด้วยกัน
ก่อนกลับนะครับ ก็เก็บภาพความทรงจำกับน้องนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ thank you เลนแล้วเจอกันใหม่ครับ